เนี่ย กลัวนางไอ้นาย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  อะไรมันนี่มันชี้ไว้แน่เลย ทำไมเขาถึงตั้งไว้ตรงนี้ ไปวิวไป ใจมาแล้วเป็นไง Let's go ลองไปนั่งดิ ไม่เอา กลัว มาดูรายละเอียด จ้า กลัวหนึ่งนะคะ เป็นเลยค่ะ อันนี้เขาแบบเขามีตัวตนจริงๆแม่อะ ไม่อยากพูดอะไรแต่พูดดูหนังผีมากไป ดูหนังผีเยอะไป เริ่มเสียว มืดมาก ไม่ใช่สิ เขาตั้งใจให้โชว์แบบนี้
เปิดไฟกัน
เปิดไฟยังไงพยา
อยู่ในของโลกกับแพ้ไม่เห็นแพ้
ทุกคนมันมืดมากแบบเพิ่มแสงที่สุดแล้วก็คือแบบไม่เห็นอะไรเลย
แพ้อยู่ไหนอะแพ้
Hello it's me
ให้อย่างนี้ได้อยู่ พอแสงเข้า
Hello it's me ประวัติของท่านหลายๆท่านนะคะนี่ก็จะเป็น พระธรรมยาน มุนีทองย้อยบัวอ่อนนะคะ
ตัดออกนะคะช่วงนี้อ่านผิด
ตีท่านได้เป็นผู้สร้างวัดป่านานาชาติขึ้น
นานาชา
ท่านยึดหลักธรรมที่ว่าทำตนให้ตั้งอยู่ในอันสมควรเสียก่อนแล้วจึงสอนคนอื่นทีหลัง
ไม่แน่ใจว่าห้องนี้หรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่ ห้ามขึ้นแล้วก็ห้ามถ่าย
ห้องนี้
ทุกคนต้องมาเองนะคะ ใช่ไหม
ถูก
เพราะว่าเราไม่สามารถถ่ายทำได้
แล้วเขามีชุดไทยให้เช่าค่ะด้วยนะ
เลิศปะอยากใส่ปะ นี่เป็นป่าเป็นเขา แบบนั่งอยู่ในป่าใดๆ
จริงๆอ่ะคณะกายภาพอ่ะมีแบบค่ายด้วยนะค่ายแบบค่ายเพาะกายตอนแบบช่วงประมาณมกรา คือพี่เขา
อ๋อ
จะสอนประมาณว่าแบบเรื่องแบบเส้นประสาทหรือว่าแบบกระดูกอะไรเงี้ยแล้วแบบเห็นอาจารย์ใหญ่จริงๆอันนี้ขายให้แบรนด์ฮีดงป่ะแต่ไม่ใช่
เออ ขายภาคกายภาพ
ขายแบบค่ายกายภาพ 3วัน2 คืน
ไม่แต่ถ้ากูลงคลิปเนี้ยไปแล้วอาจจะจัดเสร็จแล้วอาจจะค่ายอาจจะจัดเสร็จแล้ว
ถูก
โอเคเอาเป็นว่าเพื่อนประทับใจใน คณะกายภาพมาก
ถูกไปจัดกระดูกนะคะทุกคน คนละค่ายกัน
ถ่ายรูป ไป คุณแม่พาทัวร์ค่อนข้างที่จะเท่มาก คือเราก็ไม่ค่อยรู้ว่าบุคคลในประวัติศาสตร์อะไรเงี้ยแบบ ไม่ตั้งใจเรียนประวัติศาสตร์อีกแล้วไงก็คือ ไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะคะตรงนี้
รออะไรสักอย่างหรือว่าที่ เป็นแบบทหารเป็นลูกเสือตั้งลูกเสือ รออะไรวะหกเหรอ
เอารอหกปะ
เออ
เออ
เดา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 
ว่าตั้งลูกเสือ
กรมกองเสือป่าอ้าวไม่ใช่เหรอ <laughs> ลูกเสือไปไหนวะ
กรมไม่ก็ก่อนมันเป็นลูกเสือมันเป็นกรมกองเสือป่าด้วยไง
เอาเหรอนี่ไงเขามี
นี่ไงนี่ไงนี่ประวัติ พี่คะหนูขอเล่นด้วย โคตรเท่อะเอาจริง <gasps> อย่าเพิ่งหลับ กลัว คือตื่นมาแต่กับตื้อวิ่งเด้อสู กำลังขึ้นไปชั้นสอง ข้างล่างก็จะเป็นแบบว่าพระมหากษัตริย์แล้วก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ เกจิเหรอประมาณนั้นนะคะแบบเป็นพระซะส่วนใหญ่ตัวละครชำ เห็นไหม ไม่น่าเห็นมืด ว้าว so cool นิทรรศการการละเล่นของไทย เราไม่เคยรู้จักใครเรามาเล่นของไทยดีกว่า ยังเป็นแบบมัดจุกอยู่เลยอะ ได้ยินเสียงไหม เสียงที่ร้านเป็ดค่ะ อย่าพูดอย่างนั้น อย่าพูดอย่างนั้น
คนเราแบบใจไม่ดี
อย่าพูดอย่างนั้นค่ะ อันนี้เป็นลีลีข้าวสาร เกมที่เรายังทันอยู่นะ ยังคุ้นเคย แต่อันเนี้ยไม่รู้อ่ะ อันนี้เล่นอะไรกัน อันนี้นึกถึงแบบไข่หนึ่งใบ เอ้ย ไข่10ใบวางอยู่บนโต๊ะอะ อ๋อแมงมุมเหรอ
แมงมุมแล้ว
เราลองเอาไปเล่นบ้างไหม อันนี้อ่ะ จำจี้เล่นยังไงนะ
น้ำงี้น้ำงี้
แบบ จำจี้
ลงที่ใครก็แบบเอานิ้วลง
อ๋อ
กูเป็นคนยุคนี้แน่
อันนี้เล่นอะไรกันอ่ะ เขาเล่าขวัญอะไรกันนะ
เฮ้ยเขาเล่นอะไรอ่ะ
เปล่าสมัยก่อน
ทดสอบความแข็งของหัว
เออเออโยโยโยเออเนี่ย ก็คงสนุกแหละ ไปจ้า อันนี้แหละ อันนี้แหละ อันนี้แหละที่เราคุ้นเคยที่สุด คุ้นเคยทุกอันปะงงเรื่องด้วยเหรอ สองคนเนี่ย
เป็นราชินีที่พระอภัยมณีไปต่างเมืองแล้วก็จะพบรักอีกคน
เหรอ
มั้งถ้าจำไม่ผิด มีนางเงือก
เฮ้ย โหดว่ะ
มีอันนู้น
อันนั้นคือนะคะแต่ว่าเอวแบบ
ถ่ายกับพระอภัยมณีหน่อยได้ไหมคะ
เอลเอสมาก ว้าย สาววายปะ
ไม่ใช่ เป็นเค้ก
นิยามใครเป็นคนนิยามว่าหน้าพระอภัยมณีต้องเป็นแบบเนี้ย การที่ท่านเพ้อนี่ทำให้ท่านได้อะไรหลายอย่างเลย พระปิยมหาราชกับการเลือกทาสไปจ้า มาดูภูมิปัญญาสมัยก่อน
โอ้โห
นึกภาพตัวเองไม่ออกเลยอะอยากรู้ว่าตัวเองแบบ อดีตได้เกิดเป็นคนไหมได้อยู่ในประเทศนี้ไหมวะ
เกิดชาติที่แล้วเกิดเป็น
เฮ้ยน้องโดนอะไรอ่ะ
คนเลี้ยงไก่ชน โดนล้อเหรอ
ไม่รู้มันมีเลขตรงนี้ด้วยนะ
คันเล่นเบี้ยเสียโปลงแล้ว ก็เอาบุตรอ๋อ
อ๋อขายลูก
เล่น ขายลูก
ไม่
อืม มีอยู่อย่างนี้โดยมาก ถึงบุตรนั้นจะโตใหญ่ขึ้น จะคิดหา
คือแบบเด็กคนหนึ่งอะ เอาพูดจริงนะเด็กคนหนึ่งอะยังไม่ทันได้โตเลยอะ
มีตังค์
เขาต้องแบบดูคนเล่นเดี๋ยวคือแบบมันเหมือนแบบเป็นธรรมเนียมปกติแบบไปแล้วอะ แล้วถ้าสมมติว่าเอาลูกใส่เงี้ยใช่ไหมแล้ว
ถ้าเสียไงนะก้าน
ว่าถ้าการแล้วคนตีได้เขาจะเอาไปเลี้ยงเหรอ
เจ้ามือ
เขาจะไปทำงาน
อย่าทำงานเป็นทาส
แต่เขาไม่ได้เลี้ยง
ก็ทำงานแรกกินข้าวกินแกเป็นทาสของเขา
อ๋อ มีแค่ไหนแล้ว
เจ้าจะทำอะไร
ว้า จะไปทำความผิดอันใดมา เจ้าทำผิดร้ายแรงนักนะรู้ไหม ท่านฟังข้าก่อน อันนี้นะคะก็เกี่ยวกับทาส คือเรามาแบบไม่ค่อยมีความรู้อะทุกคน มีปัญหาชีวิตอะไรบอกได้นะ ข้าจะช่วยไถ่ถอนเจ้าเอง
ข้ามีเบี้ยนะ เข้าใจก็
รู้ยังว่าเหมือนใครอ่ะ
ข้ามีเบี้ยนะข้าไม่มีเบี้ยไถ่ถอนข้านะ
รู้ยังว่าชอบโรลเพลย์เหมือนใคร
โอ้ยแพรวาอ้วน บอกพานดูดิ โอ
ก็มีเบี้ยไงก็ต้องอุดมสมบูรณ์
้ เอาไม่
ฉันมีเบียร์นะ
ฉันมีไฮไลท์นะ
ฉันมีเบียร์นะ เบียร์ที่แปลว่าเป็นกระป๋องนี่หรือเปล่า
นั่นเบียร์
เบียร์ ฉันมีเบียร์นะ You want a drink? อะไรแบบนี้หรือเปล่า คือถ้าสมมติว่าเราแบบเรามีความรู้เรามาเดินดูอีกรอบนั้น จะสนุกกว่านี้ไหม
อืมได้
แต่ว่าก็ได้ความรู้เยอะนะ แบบเขาทำเหมือนมากอะ มีรูปปั้นไหนที่ impact ไหม ต่อใจ
อืม
จบการรายงานเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
ไป
ไปแล้วกับพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งนะคะ ก็ใครสนใจก็มาดูได้นะคะ ที่ไหนคะ
ที่นี่
ที่นี่คือที่ไหนคะพี่
นี่
This one
นครปฐม
นครปฐ ม ก็เป็นครั้งแรกที่ได้มาดูอะไรอย่างนี้เหมือนกันรู้สึกแบบ ตื่นเต้นแล้วก็ตอนเข้ามาคือนึกว่ามีคนนั่งอยู่เก้าอี้อะ
สะดุ้งเป็นพัก
จริงๆคือแบบ ใครวะ อ๋อ
ๆเออนี่เขาขายด้วยนะใครอยากได้เป็นของตัวเอง
เป็นโมเดล แล้วก็แบบมีของขายใดๆ
เอาไปนั่งที่ไหน
เออแบตจะหมดแล้วอะทุกคน
save แบต save แบต
แบตแบบ 4% ตอนนี้ เพราะเมื่อคืนไม่ได้ชาร์จ
ใช้ชีวิตแบบโอ้โหอุ้ยมี
ใช้ชีวิตแบบ
หม้อจิ๋วกล่องจิ๋วน่ารักจัง
10% อายุสนใจไหม Are you interested?
จะเอาไปทำอะไรดี <laughs> ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรอะดิ
มาไปฝากไอ้ใด ซื้อผ้าขาวม้าไปฝากไอ้ใด
เออใครเป็นคนปั้นวะ
ดูมาตั้งนาน ใครปั้น ใครปั้นอะ
อยู่ใต้คอมเมนต์ค่ะไปดู
อยู่ใต้คอมเมนต์